ไอ้บ้วนได้บ้วนได้
Oh.
อูน่า
I put it in the microwave. <laughs>
วันนี้เราเปลี่ยนบรรยากาศมาโซนนี้ วันนี้เราจะทำโมจิองุ่นหรือว่าไดฟุกุป่ะ มันได
We're gonna make a daifuku.
อุ๊ย
ไดฟุกุ
Oh, daifuku.
อันนี้อยากถามทางบ้านเลยว่าโมจิกับไดฟุกุมันต่างกันยังไง
Daifuku.
นาวว่าโมจิมันคือแป้ง โมจิเอามาทำเป็นขนมไดฟุกุหรือเปล่า
วันนี้นะคะเรามาเปลี่ยนบรรยากาศทำกันในห้องเล่นของเด็กๆ เพราะว่าทุกทีเราก็จะทำในครัวนะวันนี้เราจะทำตรงนี้นะ จุดเริ่มต้นมันมาจากที่คือเรามีองุ่นที่มันอร่อยมากอะแช่ช่องแข็งไว้ อื้อหือ มันก็
กัดได้ไหม กัดได้
สุดยอด
ว่า สุดยอดอะไร
เย็น
อ๋อ
เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า การทำเนี่ยไม่ยากเลย จับ เวลาเลย
This is how I do
ก็ได้
กี่นาทีคะ
ไม่เกินยี่สิบนาที อ่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันนะคะ ให้เด็กๆช่วย เราจะมาแนะนำส่วนผสมเช่นเคยนะคะ มีแป้งข้าวเหนียว แป้งข้าวเหนียวที่คั่วแล้วเอามาโรยที่เขียงตอนปั้น น้ำตาล น้ำเปล่านะคะที่ดื่มได้ and
Great.
เกรบอยู่ตรงนี้นะคะ
อ่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ
Put the flour in the big bowl.
อืม
And then we will put some sugar inside. All of them. And then we mix them together. And then we put some water in the bowl.
แล้วเราก็จะใส่ทั้งหมดเนี้ยไปในไมโครเวฟประมาณห้าร้อยวัตต์ใช่ไหมเครื่องเราห้าร้อยวัตต์
Hello everyone! That's the end of my life!
ไปใส่ไมโครเวฟประมาณห้าร้อยถึงหกร้อยห้าสิบวัตต์ ก็คือกลางไปถึงร้อน
กี่นาทีอะ
สามสิบวิแล้วก็ออกมาคน
อ๋อแค่
สามสิบวิแล้วก็ออกมาคน จนมันมีความใส
อันนี้เราต้องคนจนมันเข้ากัน
เข้ากัน ทำไมหน้าดูหยิ่ง คนนี้เบื่อแล้ว ฉันไม่ได้ทำอะไรทั้งสิ้น ฉันเบื่อเหลือเกิน
ฉันเคี้ยวองุ่นอยู่
ระหว่างนี้นะคะ เราก็จะเอาเนี่ยที่มันเข้ากันแล้วเนี่ยใส่ในไมโครเวฟ ซึ่งคนที่จะใส่ในไมโครเวฟนั้นคือ จะไม่หกใช่ไหม
I think. To the microwave.
เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวขวาเลี้ยวขวา ไมโครเวฟอยู่ไหน อ่าไป เอาเข้าไปค่ะ ไหวไหม
แล้วช่วยหน่อย
ได้ได้ฮึบยก โอเค เอาเข้าไปตรงกลาง ปึ้ง เย้
Six, five, four, three, two, one, zero! Yay!
เปิดมาแล้ว โอเค มีความร้อนนะคะ เรนนี่น่าจะไม่ไหว
I did it! I put it in the microwave!
Good job. You wanna see?
Oh, smell like sticky rice.
ก็คือเวลามันสุกแล้วมันจะใสๆขึ้น เหมือนเหมือนแป้งเปียก
ไหน
อ่ะ เดี๋ยวเราจะมาทำการ
Show.
ปั้นโหถุงมือยังร้อนเลยอ่ะ
แม่กำลังทำอะไรคะ
ก็โรยแป้ง อันนี้เป็นแป้งข้าวเหนียวที่คั่วแล้วนะคะ สุกแล้ว ฮึบ โอ้ว้าว อ่ะให้เรนนี่ โอ้โห เรนนี่ใช้แรงกำลังทุกอย่างเท่าที่มี
La la
เออ ดูหน้า
อ่ะ
แม่ โอ
Trying her best to
้
Oh my
that that
วืด
อ่ะ ไอโอ้โอเค เราอยากได้บางหนาแค่ไหนอ่ะ ก็แล้วแต่เราเลย เวลาเราคลิง เฮ้ย don't touch it มือ
Two.
ใช่ไหม
เปียกทำไม่ได้นะ
กินเช็ดเสื้อแล้ว
อื
Wait, wait, wait.
ม
อ่า
โอเค
He's the boy.
เอ อมันหั่นพิซซ่าเลย
I want.
อ่า โอเค นี่นะองุ่นเนาะ Put in here เสร็จแล้วอะห่อ
เท่านี้อ่ะ
เท่านี้เอง
แล้วก็กินเหรอ
โอ้ตายแน่
ไม่ไม่
แล้วเราจะเอาไว้ไหนอ่ะ ให้มันสุก
แป้งมันสุกอยู่แล้ว
อันนี้เราจะห่อยังไงให้มันแบบ
สวยงามอ่ะ
ประกบใช่ไหม
ก็มันประกบแล้ววะนาว ก่อน
นี่นะคะ ลูกแรกสำเร็จ
อุ้ย อู้ตาย
Here, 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 here.
ทำไมอะ
ของจินไม่ได้ละ ของจิน
เปียกเหรอ
ของจินเปียกเละหมดแล้ว
ของเรนนี่ด้วยเหนียวติดมือแล้ว
โอเค โอเค I think
นี่เป็นเมนูที่จริงๆง่ายมากแต่ว่าถ้าเด็กๆอาจจะ
นี่ไง
ต้องทำกับผู้ใหญ่
yours right here ผู้ใหญ่เฮ้ย ของจินได้นะ
ไหนดูหน่อย น่ารักอยู
เฮ้ย ของเรนนี่ก็ได้จิ
่ จิบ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 
นี่ได้อยู่
อ่ะสามลูกแล้ว
Oh my god look at that
น่ารักอ่ะนั่นแหละ
เออเออ good job
นั่นแหละเอาปิดไม่ให้มี ไม่ให้เห็น
ไม่ให้เห็นสีเขียว
เออ
good job ทำสวยนะเรนนี่ look at Rennie
โอเค ลูกนี้ข้างบนเนี่ยค่ะของเรนนี่
เด็กๆทำได้ดีมาก
จริงๆก็คือ แค่นี้เลยใช่ไหมคะ
Too small ใช่
I am going to
แต่ว่ามันความยากมันอยู่ที่มันติดไม่ได้เห็น
put this over on.
ปะ คือตุ๊กอะเป็นคนชอบแป้งบาง เหมือนแป้งโมจิ โอ้ยลูก
ได้คะพี่จิน
แล้วพอบางก็เลยยาก
โอเควาง
Wash your hand. โอเค เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเก็บอุปกรณ์แล้วก็กิน Wash your hand
อ่ะเรนนี่
เสร็จแล้วค่ะ
เสร็จแล้วค่ะ
นี่ค่ะ เสร็จแล้ว โอเคเรากินเลยเราลองกินกันเลยดีกว่า
นี่
กินแล้วนะ
โม จ
พ่อ
เฮ้ย พี่วินกินเปล่า
ิ
เขาไม่ชอบโมจิลูก
อ่ะ
หึ
มันเหมือน
พี่ตวง
ไม่เข้าใจ
พี่ไม่ได้ใส่น้ำตาลพี่ใส่เกลือ
เอ้ยบ้วนได้บ้วน
ตรงยาใครออกมา
ไม่ว่า
ได
กินไม่ได้ใครออกมา
้ โอ้แม่
โอ้ my god เฮ้ยพี่ตวงผิดเหรอ
คือ ไหนไหนไปไปไปดูก่อนว่า
เค็มปี๋เลยอ่ะ
ว่าใช้ใช้อันไหนคะ
ไม่ใช่อันนี้ว่ะ
อันนั้นคือเกลือค่ะ อันนี้คือเกลือนะจำเราจำที่ตักได้
พี่ไม่รู้จริงๆ Oh my god
โซแซทั้งคู่เลย
ปีเลยอ่ะไม่หรือว่าต้องคิดไปเอง
จินหัวเราะเรนนี่เรนนี่เรนนี่ฟังพ่อเรนนี่ฟังพ่อ สิ่งที่เราไม่ตั้งใจทำผิดแต่มันเกิดขึ้นได้ พ่อยังเคยนะ จะใส่น้ำตาลน่ะชงกาแฟ แล้วพ่อก็เอาเกลือไปใส่ แล้วพ่อก็กิน มันไม่เป็นไรลูก อันเนี้ยรู้ว่าตั้งใจทำมันไม่เป็นไรอย่างมากมันก็มันก็กินไม่ได้ก็เท่านั้นเองก็เป็นเป็นสิ่งที่เรนนี่จะต้องเรียนรู้ไง
จริง เฮ้ย เฮ้ยจริงๆไปทั้งชิ้นเลยอ่ะ It's so
มันไม่เค็มเหรอลูกจินพยายามจะลองพยายามมันไม่เป็นไรลูกบางทีมันพลาดมันพลาดมันคือของเสียไม่เป็นไรลูกมาใครออกมา
ไม่อะไรไว้เราทำใหม่เนาะ
เสียดายอ่ะ
จีนมันเกิดขึ้นได้ลูกมันพ่อเคยทำผิดเหมือนกันไม่เป็นไรหรอกลูก ก็นี่ก็ตั้งโชว์ไว้ไงเป็นรูป
หน้าตาดีมากเลยนะ
มันก็เป็นรูปร่างไงตุ๊กไม่ต้องซีเรียสไม่เป็นไรลูกทุกคนอ่ะเดี๋ยวพ่อจะไปแล้ว ไว้คราวหน้าพ่อมาทำด้วย
กดใจตรงนี้นะคะ อย่าลืมกด subscribe นะคะ อย่าลืมกด subscribe นะคะและนี่บอกกับ และนี่บอกกับ